สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ เอฟ ซี ทางในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ยายเพ็ญยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญนะคะ วันนี้ ยายเพ็ญจะมารีวิวสวนผักให้ดู แล้วบรรยากาศนะคะ ตอนเช้าไม่เคยได้รีวิวให้ดูเลย เนี่ยฝนรินนะคะเนี่ย ดีนะเมื่อวานนี้เอาข้าวขึ้น ถ้าวันนี้เอายังไม่ได้เอาข้าวขึ้นก็พอดีแหละจบเพ ต้นหอม สวนผัก มะม่วงสามฤดู ยังไม่ได้ปลูก โอ้โห ฟ้าทะลายโจร ตรงนี้จะทำ ปลูกผักสลัดนะคะ โอ้ละอองฝน ปลูกผักสลัด กำลังทำเมื่อกี้นี้ จะปลูกผักสลัดแล้วนะ รีวิว บรรยากาศ เย็นๆฝนรินค่ะ ฝนรินฝนริน เดี๋ยวจะให้ดู สวนครัว ไก่ด้วยไก่ด้วย ไปเลย ไป ดูด้วย ผักก็เยอะนะ หมดเยอะหมดเยอะ ปลูกตรงนี้จะทำโรงร้านผักหมดเนี่ย ที่ปลูกหอม ตรงนี้อย่างเนี้ย เก็บมะเขือก่อน เก็บมะเขือไป จิ้มป่น ใส่กระเป๋า เก็บมะเขือก่อน ที่ปลูกผักที่ปลูกหอมกระเทียมค่ะ เมื่อวานไม่ได้รดแห้ง งัดแล้วเนาะกี่ไข่เนาะ เงียบกิ๊บ ตังใหญ่ตังเจ้ากี่สงัดจิ๊บเลย เนี่ยมัน มันเหี่ยววะเนี่ย เหี่ยวแล้วเนี่ย หมดเยอะ หอมหรือเปล่าเองบอก ไหนบอกว่าไปตลาดจะไปซื้อไปปะ ว่าจะคั่ว ข้าวคั่วทำ ปลาจ่อมยังไม่ได้ทำเลย อืม อืมทำละ ขึ้นแล้วเนี่ยขึ้นแล้ว หอมกำลังขึ้น ละอองฝนเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเก็บเยอะแยะเลยว่ะ ตรงนี้ไม่ได้เก็บอันนี้ออก หอมขึ้นแล้ว ต้นหอมขึ้นแล้ว นี่กวางตุ้ง กวางตุ้งกวางตุ้งอันนี้ ตรงนี้อะไรคะน้าเหรอ
มานะกวางตุ้งหน้าไม่ขึ้นเลย
ตรงไหนที่ว่าหวานกวางตุ้งโอ้เนี่ย คะน้าไม่ขึ้น
ลองลองกับกวางตุ้ง
เออกวางอะไรคะน้าไม่ขึ้นเลย คะน้าไม่ขึ้นเลย ดูมดขึ้นจะตายหมดแล้วนี่ เก็บสองสามต้นนี่ก็จะเต็มกระแป๋งอีกแหละ เนี่ยมารดตรงนี้ด้วยนะนี่หวานไอ้ตรงนี้หวานไอ้นี่ด้วย หวานมะเขือเทศ ไม่ได้จะออกดอกคนอื่นเขาออกดอกได้กินแล้วเนี่ยมะนาว ปลูกพร้อมๆกันกับเขานะเขากินมาสองปีแล้วตัวเองทำไมอ่ะ ผักชะอม หยองๆหมดเลย
ช่วยกันน้องโจโจ
ฮะ เออ ต้นหอม
พวกนี้เขาจะปีนซ้ายมีเจ๊งมัน
ภาษาลาว ผักหอมเปผักหอมบัว ว่าจะซักผ้าทำไมฝนตก
น้อยตีนตายเจ๊เขา
ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนเดี๋ยวจะได้เก็บทำไปวัด โอ้ หมุนติ้วเลย เดินไม่ลืม ละอองมามากแล้ว ละอองมามากแล้ว เขาบอกปีนี้เขาไม่ปลูกเยอะเอ้ยน้องตัวบันจะแก้ห้อยเลย เจ้าจรอนเขตตูจรอนครั้ง
เออกูจนตังบาน
จรอนครั้ง
ไม่ได้ ไม่ใส่เยอะ
อืม
แค่นี้แหละ
อันนี้ปลูกผักค่ะ
ไม่เยอะ
อืมกูเห็นกูเห็นมึงพูดว่าไม่ไม่เยอะหรอก แต่ก็จะเต็มพื้นที่แล้ว ตรงนี้ตรงนี้ผักเสี้ยนก่อน เราให้ผักเสี้ยนขึ้น เอาไว้หว่านผักเสี้ยน
หมด
อ่าสลับติ้วกินต้นเกินดอ ตึ้งต้นเจ้าเจิม
เริ่มโอ้ย
นั่นแหละ ตึ้งต้นเจ้าเจิม กนชมูลบ่ แจะกนชมูลกนมีแจะชมูลหรือมี มีโอ้ย สดายนอ
กูบอกแกะไปแกะข้างเนื้อ
มันเตือนเงือก
มันเนื้อแต่เวียนมันคงร้อน จ้า
ตุ้ยปลาทมกันให้มีแม่ไปเริ่มโรนู่หอย นอกมีพัง แล้วไอ้หนอมไม่รักเคยอยู่แม่นะ จะเอ็นพอตะกี้ไทยทอดโมเคยกูเนี่ยสิงโตคำจิกนู่
มันเด้ง มันคมลามเด้ง
ทมปลาถ้าถ้าต้นทมทมปลาดิ มันก็เคยเนาะแม่ตะโกนแต่น้อยเนาะเนาะมันได้ก็ทมสำนาทำโกกยองบ่